เมื่อบอสสาวที่ทั้งบริษัทหวั่นเกรง กลับเผยความลับที่ไม่มีใครคาดคิด อินเทิร์นสุดโก๊ะคนหนึ่งกลายเป็นกุญแจสำคัญที่สั่นคลอนหัวใจเธอ แต่ความรักของทั้งคู่จะก้าวข้ามอำนาจ และชะตากรรมที่โหดร้ายได้หรือไม่ อย่าพลาดตอนจบที่คุณคาดไม่ถึง แสงไฟในห้องทำงานยังคงสว่างจ้า เสียงพิมพ์แป้นคีย์บอร์ดดังถี่รัวไม่หยุด บอสสาวในชุดสูทสีดำเงา นั่งตรงหน้าต่างกระจกสูงที่มองเห็นวิวเมืองระยิบระยับ เธอคือคนที่ทุกคนในบริษัทหวั่นเกรง เย็นชา เข้มงวด ไม่เคยมีใครเห็นรอยยิ้มจริงแท้จากริมฝีปากของเธอ ทันใดนั้น ประตูห้องก็เปิดออกอย่างไม่ตั้งใจ อินเทิร์นหนุ่มในเสื้อเชิ้ตที่หลุดออกจากกางเกง ถือแฟ้มเอกสารเต็มมือ ก้าวพลาดจนเกือบล้ม แฟ้มหล่นกระจายเต็มพื้น เสียงกระทบดังสะท้อนก้องไปทั่วห้องเงียบสงัด บอสสาวชะงัก สายตาคมกริบจับจ้อง เขารีบเก็บเอกสารด้วยมือสั่นไหว แก้มแดงจัด หัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุอก ขณะที่เธอก้าวเข้ามาใกล้ ส้นรองเท้าส้นสูงกระทบพื้นอย่างมั่นคง ใกล้ขึ้น และใกล้ขึ้น อินเทิร์นเงยหน้าขึ้น ดวงตาของเขาประสานเข้ากับดวงตาคมลึกของเธอ วินาทีนั้น เขารู้สึกเหมือนเวลาหยุดหมุน แสงไฟรอบตัวพร่าเลือน เหลือเพียงความร้อนวูบวาบในอก บอสสาวยื่นมือออกมา สัมผัสปลายนิ้วของเขาที่กำลังถือแฟ้มอยู่ ความเย็นชาของเธอแปรเปลี่ยนเป็นแรงกดดันที่ทำให้เขาแทบลืมหายใจ แต่ในดวงตาของเธอ กลับมีประกายบางอย่างส่องวาบ ริมฝีปากที่เคยเฉยชา ขยับเล็กน้อย เหมือนกำลังจะพูดคำสำคัญบางอย่าง ริมฝีปากที่เคยเฉยชา ขยับเล็กน้อย เหมือนกำลังจะพูดคำสำคัญบางอย่าง บรรยากาศรอบห้องยังคงเงียบงัน มีเพียงเสียงลมหายใจที่สั่นไหวของอินเทิร์นหนุ่ม และเสียงหัวใจของเขาที่ดังสะท้อนอยู่ในอก บอสสาวก้มลง สายตาของเธอเต็มไปด้วยแรงกดดัน แต่ในความเข้มงวดนั้นกลับมีร่องรอยอ่อนโยนซ่อนอยู่ คุณนะ เสียงเธอแผ่วเบา แต่แฝงไปด้วยอำนาจที่ไม่มีใครกล้าขัด อินเทิร์นเผลอกลืนน้ำลาย เขารู้สึกเหมือนทั้งร่างกายถูกตรึงไว้ ไม่สามารถก้าวถอย ไม่สามารถหันหนี เขามีเพียงทางเดียวคือการเผชิญหน้ากับเธอ มือของเธอยังแตะอยู่บนมือเขา สัมผัสนั้นแข็งแรง แต่แฝงความอบอุ่นบางอย่าง ความรู้สึกที่ขัดกับภาพลักษณ์ที่เธอสร้างมาตลอด อินเทิร์นเงยหน้ามองอีกครั้ง ดวงตาคู่นั้นกำลังสะท้อนอะไรบางอย่าง บางสิ่งที่ไม่ใช่ความเย็นชา แต่เป็นประกายที่เขาไม่เคยคาดคิดว่าจะได้เห็น ทันใดนั้น เสียงโทรศัพท์บนโต๊ะทำงานก็ดังขึ้น เหมือนเสียงสัญญาณที่ปลุกทุกสิ่งให้กลับมาสู่ความจริง บอสสาวสะดุ้งเล็กน้อย เธอชักมือกลับ เดินไปหยิบโทรศัพท์อย่างรวดเร็ว น้ำเสียงของเธอกลับไปเย็นเฉียบอีกครั้ง ค่ะ ฉันเข้าใจแล้ว เธอวางสาย แล้วเงียบไปพักหนึ่ง สายตาไม่มองเขา แต่เหมือนกำลังคิดอะไรบางอย่างอยู่ในใจ อินเทิร์นยังคงนั่งเก็บเอกสารเงียบๆ หัวใจเขายังสั่นไม่หยุด ความรู้สึกเมื่อครู่ยังคงวงเวียน ทำให้แก้มร้อนผ่าว เมื่อเขากำลังจะลุกขึ้น เสียงเธอก็ดังขึ้นอีกครั้ง อย่าทำงานสะเพร่าอีก น้ำเสียงเธอเด็ดขาด แต่ไม่เหมือนเดิม มันอ่อนลง แทบจะเป็นครั้งแรกที่เธอพูดกับเขาโดยไม่มีความเย็นชา อินเทิร์นพยักหน้า ตอบรับด้วยเสียงเบา ครับ ผมจะระวังมากขึ้น เขาไม่กล้าสบตาเธออีก แต่รอยสัมผัสบนมือนั้นยังติดตรึงอยู่ในความรู้สึก คืนนั้น อินเทิร์นกลับไปนั่งมองท้องฟ้าจากห้องเล็กๆของตนเอง ภาพเหตุการณ์ในห้องทำงานยังวงเวียนไม่หยุด รอยตาที่เต็มไปด้วยประกายลึกลับของเธอ น้ำเสียงที่แตกต่างออกไป และสัมผัสที่ทำให้เขาใจสั่น เขาพยายามส่ายหัว พยายามบอกตัวเองว่าเป็นไปไม่ได้ เธอคือบอส หญิงสาวที่ทั้งบริษัทหวาดกลัว เธอไม่อาจสนใจใครง่ายๆ โดยเฉพาะเขา แค่อินเทิร์นที่ยังไม่รู้จักโลกการทำงานด้วยซ้ำ แต่หัวใจกลับไม่ยอมฟังเหตุผลใดๆ มันเต้นแรงขึ้นทุกครั้งที่นึกถึงเธอ เช้าวันต่อมา บรรยากาศในบริษัทดูเคร่งเครียดกว่าทุกครั้ง ทุกคนกำลังวิ่งวุ่นกับโปรเจกต์ใหญ่ที่ต้องส่งให้ลูกค้า บอสสาวเดินเข้ามาในห้องประชุม สายตาเย็นเฉียบของเธอกวาดมองทุกคน เสียงเธอหนักแน่น ฉันไม่ต้องการข้อผิดพลาดแม้แต่นิดเดียว ทุกคนก้มหน้ารับคำ ไม่มีใครกล้าสบตา ยกเว้นอินเทิร์นหนุ่ม ที่บังเอิญนั่งอยู่ตรงมุมห้อง เขาพยายามซ่อนตัว แต่เมื่อเธอหันมา ดวงตาของทั้งสองก็สบกันอีกครั้ง ชั่วขณะนั้น เขารู้สึกเหมือนถูกดึงเข้าสู่โลกอีกใบ ความเย็นชาที่เธอแสดงออก กลับแฝงอะไรบางอย่างที่เขาเท่านั้นที่เห็น บอสสาวเบือนสายตากลับ พูดต่ออย่างเป็นทางการ แต่ในใจเธอกำลังสั่นสะเทือน เธอถามตัวเองว่าทำไมแค่ดวงตาคู่นั้น ถึงทำให้เกราะป้องกันที่เธอสวมมาตลอดหลายปี เริ่มสั่นคลอน หลังการประชุม เธอเดินออกไปยังระเบียงชั้นสูงของตึก ลมเย็นพัดผ่าน เส้นผมของเธอปลิวเล็กน้อย เธอหลับตา สูดลมหายใจลึก พยายามควบคุมหัวใจที่กำลังเต้นแรง ภาพมือของอินเทิร์น ภาพรอยตาที่เต็มไปด้วยความจริงใจ ยังคงวงเวียนไม่หยุด เธอส่ายหัว พยายามบอกตัวเองว่านี่ไม่ควรเกิดขึ้น เธอคือบอส เธอคือคนที่ต้องเข้มแข็ง ไม่มีสิทธิ์ปล่อยให้หัวใจหวั่นไหวกับเด็กฝึกงาน แต่ความจริงในใจ กลับไม่อาจปฏิเสธได้ เย็นวันนั้น เมื่อโปรเจกต์ใกล้เสร็จ อินเทิร์นได้รับมอบหมายให้ช่วยตรวจเช็คเอกสารสุดท้าย เขานั่งทำงานเงียบๆ จนห้องทำงานเหลือเพียงเขากับเธอ แสงจากโคมไฟส่องลงบนโต๊ะ ทำให้บรรยากาศอบอุ่น แตกต่างจากความเย็นชาที่เคยปกคลุม เขาส่งแฟ้มให้เธอด้วยมือสั่นเล็กน้อย เธอรับไว้ สายตาประสานอีกครั้ง เวลาราวกับหยุดลง บอสสาวพูดเสียงแผ่ว คุณตั้งใจดี อินเทิร์นเงยหน้ามอง ดวงตาเธอไม่ได้เย็นชา แต่เต็มไปด้วยความอ่อนโยนที่ทำให้เขาแทบลืมหายใจ หัวใจเขาเต้นแรงจนแทบทะลุอก ขณะที่เธอวางแฟ้มลง ก้าวเข้ามาใกล้ ระยะห่างระหว่างสองคนเหลือน้อย จนได้ยินเสียงหายใจของกันและกัน กลิ่นหอมจางๆจากน้ำหอมเธออบอวล มือเขาเผลอขยับ เกือบจะสัมผัสแขนเธอ แต่เขาชะงัก ไม่กล้า ไม่ควร แต่บอสสาวกลับเป็นฝ่ายก้าวเข้าใกล้มากกว่าเดิม เธอกระซิบเบา บางที ฉันอาจจะไม่ได้เย็นชาอย่างที่ใครคิด หัวใจอินเทิร์นแทบหยุดเต้น คำพูดนั้น เหมือนประตูที่ถูกเปิดออก บางที ฉันอาจจะไม่ได้เย็นชาอย่างที่ใครคิด เสียงแผ่วนั้นยังดังก้องอยู่ในห้องเงียบ อินเทิร์นหนุ่มเบิกตากว้าง หัวใจเขาเต้นแรงเสียจนเหมือนโลกทั้งใบกำลังโยกไหว เขาไม่กล้าขยับตัว ไม่กล้าแม้แต่จะหายใจแรง กลัวว่าความจริงอันเปราะบางที่เพิ่งเผยออกมา จะหายไปในพริบตา บอสสาวมองเขาตรงๆ แววตาที่เคยเย็นเฉียบเต็มไปด้วยความหมายซ่อนเร้น ประกายบางอย่างกำลังส่องออกมา เหมือนเปลวไฟที่แฝงอยู่ใต้เถ้าถ่านมานาน เธอก้าวถอยเล็กน้อย พยายามซ่อนความรู้สึกที่เผลอเปิดเผย แต่ก็สายเกินไปแล้ว อินเทิร์นหนุ่มได้เห็นชัดเจน เขากลืนน้ำลาย เสียงแห้งในลำคอแทบจะไม่ออกมาเป็นคำพูด คุณ หมายความว่ายังไงครับ บอสสาวนิ่งไปครู่หนึ่ง ริมฝีปากเธอสั่นเล็กน้อย แต่ก่อนที่เธอจะตอบ เสียงเคาะประตูก็ดังขึ้น ทั้งคู่สะดุ้งพร้อมกัน เหมือนถูกดึงกลับมาสู่ความจริงอันเย็นชา เลขาสาวก้าวเข้ามา ถือเอกสารด่วนในมือ สายตาเหลือบมองทั้งสองด้วยความสงสัย บรรยากาศในห้องเต็มไปด้วยความตึงเครียดที่ยากจะอธิบาย บอสสาวรีบปรับสีหน้าให้กลับเป็นเหมือนเดิม เธอรับเอกสาร แล้วสั่งการด้วยน้ำเสียงเฉียบขาด วางไว้แล้วออกไปได้ เลขารีบวางเอกสาร ก้มหัวแล้วออกไปอย่างรวดเร็ว เมื่อประตูปิดลง ความเงียบก็กลับมาอีกครั้ง แต่บรรยากาศไม่เหมือนเดิมแล้ว มันเต็มไปด้วยแรงดึงดูดที่รุนแรงยิ่งกว่าเดิม อินเทิร์นหลบตา พยายามเก็บสัมภาระของตนเอง ผม ขอตัวก่อนนะครับ เขาก้าวถอย แต่หัวใจยังคงติดอยู่ตรงนั้น ทุกก้าวที่เดินออกไป เหมือนถูกฉีกขาดจากสิ่งที่ไม่อยากปล่อย บอสสาวยืนนิ่ง มองเงาหลังของเขาที่หายไปทางประตู มือเธอที่กำแน่นกำลังสั่นเล็กน้อย เธอไม่เข้าใจว่าทำไมตัวเองถึงหวั่นไหวเช่นนี้ หลายวันต่อมา งานในบริษัทเริ่มเข้าสู่ช่วงสำคัญ ทุกคนทำงานแข่งกับเวลา ความกดดันสูงจนแทบหายใจไม่ออก อินเทิร์นหนุ่มพยายามทำทุกอย่างให้ดีที่สุด แต่ในใจเขาไม่เคยลืมเหตุการณ์วันนั้น คำพูดสั้นๆ ประกายตาของเธอ สัมผัสที่ยังติดตรึงไม่หาย ทุกครั้งที่เผลอหันไปมองเธอในห้องประชุม เขาเห็นแววตาเย็นชา แต่ลึกๆกลับเหมือนมีบางอย่างซ่อนอยู่ บางอย่างที่เขาคือคนเดียวที่เคยได้เห็น คืนนั้น หลังเลิกงาน เขาได้รับข้อความแปลกๆในอีเมล ไม่มีชื่อผู้ส่ง ไม่มีหัวเรื่อง มีเพียงข้อความสั้นๆ ถ้าอยากรู้ความจริงของเธอมาที่ดาดฟ้าตึกสำนักงานใหญ่เวลาเที่ยงคืน หัวใจอินเทิร์นสั่นสะท้าน เขาไม่รู้ว่าเป็นใคร ไม่รู้ว่าทำไมถึงได้ข้อความนี้ แต่ในใจกลับมีเพียงชื่อของเธอผุดขึ้นมา เขาลังเลอยู่พักใหญ่ แต่สุดท้ายความอยากรู้ก็มากพอจะผลักดันให้เขาไป เมื่อเขามาถึงดาดฟ้า ลมกลางคืนพัดแรง ท้องฟ้าเต็มไปด้วยหมู่ดาว เงาสูงเพรียวในชุดสูทกำลังยืนอยู่ตรงขอบราวเหล็ก บอสสาวหันมาช้าๆ แววตาเธอแตกต่างไปจากทุกครั้ง ไม่มีความเย็นชา ไม่มีเกราะแข็ง มีเพียงความเหนื่อยล้าและบางสิ่งที่ดูเปราะบาง คุณมาแล้ว เสียงเธอแผ่วเหมือนคนที่ใช้พลังทั้งหมดเพื่อพูดออกมา อินเทิร์นก้าวเข้ามาใกล้ หัวใจเขาเต้นแรงจนแทบจะไม่อยู่กับที่ คุณ ส่งข้อความหาผมเหรอครับ เธอยิ้มบาง รอยยิ้มที่แทบไม่มีใครเคยเห็น ใช่ฉันเป็นคนส่ง ลมพัดแรง เส้นผมเธอปลิวสะบัด เธอมองไปที่เมืองซึ่งสว่างไสวเบื้องล่าง แล้วพูดเสียงหนัก คุณอยากรู้ใช่ไหมว่าทำไมฉันถึงเย็นชา อินเทิร์นเงียบ เขาไม่กล้าพูด แต่สายตาของเขาบอกชัดเจนว่าใช่ บอสสาวหลับตา สูดลมหายใจลึก ก่อนจะเอ่ยสิ่งที่เขาไม่คาดคิด ฉันไม่ได้เกิดมาเพื่อมีความรัก เสียงเธอสั่นเล็กน้อย ชีวิตฉันถูกขีดเส้นไว้ด้วยหน้าที่และคำสั่ง อินเทิร์นเบิกตากว้าง ไม่เข้าใจ แต่ก็ไม่กล้าขัด เธอหันกลับมามองเขา น้ำตาเอ่อขึ้นเล็กน้อยที่หางตา แต่วันนั้น ตอนที่ฉันแตะมือคุณฉันรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังเปลี่ยนไป หัวใจอินเทิร์นเหมือนหยุดเต้น เขาไม่รู้ว่าควรทำอย่างไร ทุกอย่างเกิดขึ้นรวดเร็วเกินไป บอสสาวก้าวเข้ามาใกล้ เพียงก้าวเดียวก็ทำให้ระยะห่างหายไปหมด เธอยกมือแตะอกเขา ตรงตำแหน่งหัวใจที่กำลังเต้นแรง คุณทำให้ฉันหวั่นไหว และฉันเกลียดมัน ประโยคนั้นแทงลึกเข้าไปในใจเขา เจ็บปวดแต่เต็มไปด้วยความจริง อินเทิร์นกำลังจะตอบ แต่ทันใดนั้น เสียงโทรศัพท์ในกระเป๋าเสื้อเธอก็ดังขึ้น หน้าจอเรืองแสงสว่างท่ามกลางความมืด เธอมองชื่อบนหน้าจอ ใบหน้าเธอซีดลงทันที เธอกดรับ น้ำเสียงของเธอกลับเย็นเยียบเหมือนเดิม ค่ะ ฉันเข้าใจแล้ว เธอวางสาย หันกลับมามองเขาด้วยแววตาที่เปลี่ยนไป ไม่ใช่ความอบอุ่น ไม่ใช่ความเปราะบาง แต่เป็นบางสิ่งที่หนักหน่วงเกินกว่าจะอธิบาย เธอกระซิบเบา จากนี้ไป ทุกอย่างจะไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว จากนี้ไป ทุกอย่างจะไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว เสียงเธอหนักแน่นแต่ดวงตาเต็มไปด้วยความลังเล ลมบนดาดฟ้ายังคงพัดแรง เส้นผมเธอปลิวสะบัดเหมือนกำลังต่อสู้กับหัวใจตนเอง อินเทิร์นหนุ่มจ้องเธอด้วยความสับสน เขาอยากถามอยากรู้ความจริงทั้งหมด แต่ริมฝีปากกลับแข็งค้าง ไม่มีคำพูดใดเล็ดลอดออกมา บอสสาวสูดหายใจลึก ก้าวถอยหลังหนึ่งก้าว เหมือนกำลังสร้างกำแพงขึ้นใหม่ คุณต้องลืมสิ่งที่ฉันพูด อินเทิร์นส่ายหน้า เสียงเขาเต็มไปด้วยความจริงใจ ผมทำไม่ได้ ผมเห็นแล้วว่าคุณไม่ได้เป็นอย่างที่คนอื่นคิด บอสสาวหันขวับ สายตาคมวาวราวกับกำลังปิดบังอะไรบางอย่าง คุณไม่เข้าใจ โลกของฉันมันไม่เหมือนของคุณ อินเทิร์นขยับเข้ามาใกล้ ไม่กลัวสายตานั้นอีกต่อไป งั้นก็ให้ผมเข้าใจสิครับ อย่าผลักผมออกไป หัวใจเธอสั่นสะเทือน คำพูดเรียบง่ายนั้นกลับทอลายเกราะที่เธอสร้างไว้หลายปี เธออยากผลักเขาออก แต่กลับทำไม่ได้ ทันใดนั้น เสียงลมก็เงียบลงเหมือนโลกหยุดหมุน เธอยกมือขึ้นช้าๆ แตะที่แก้มเขา สัมผัสนั้นอบอุ่น อ่อนโยนเกินกว่าจะเป็นบอสผู้เย็นชา อินเทิร์นหลับตา ซึมซับทุกความรู้สึกที่เธอส่งมา หัวใจทั้งสองเต้นประสานกัน ใกล้จนแทบไม่มีช่องว่างเหลือ แต่ทันใดนั้นเอง เสียงประตูดาดฟ้าก็เปิดออกแรง แสงไฟจากทางเดินส่องเข้ามา ชายในชุดสูทดำสูงใหญ่ก้าวออกมา แววตาเย็นเฉียบกว่าคืนเดือนมืด คุณกำลังทำอะไรอยู่ครับ บอส อินเทิร์นชะงัก ถอยหลังโดยอัตโนมัติ บรรยากาศอบอุ่นเมื่อครู่หายไปทันที แทนที่ด้วยความกดดันอันหนักอึ้ง บอสสาวรีบหันกลับ น้ำเสียงเธอแข็งกร้าวเหมือนเดิม เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับคุณ ชายคนนั้นหัวเราะเบาๆ แต่เต็มไปด้วยความเสียดสี ทุกอย่างเกี่ยวกับผม เพราะผมคือคนที่ถูกแต่งตั้งให้ดูแลคุณโดยตรง อินเทิร์นมองสลับไปมา หัวใจเต็มไปด้วยคำถาม หมายความว่ายังไงครับ ชายคนนั้นจ้องเขา สายตาคมเหมือนใบมีด คุณไม่รู้จริงๆเหรอว่าผู้หญิงที่คุณกำลังหลงรัก ไม่ใช่แค่บอสธรรมดา บอสสาวกัดริมฝีปาก สีหน้าเธอแสดงถึงความกดดัน เธอหันไปหาอินเทิร์น น้ำเสียงแผ่วจนแทบฟังไม่ออก ฉันไม่ได้เป็นเพียงบอสของบริษัทนี้ อินเทิร์นเบิกตากว้าง หัวใจเขาเต้นแรงไม่หยุด คุณหมายความว่าอะไรครับ ชายในชุดดำเดินเข้ามาใกล้ น้ำเสียงเต็มไปด้วยอำนาจ เธอคือลูกสาวคนเดียวของตระกูลที่ควบคุมทั้งเครือธุรกิจระดับชาติ เธอไม่สามารถรักใครตามใจได้ โดยเฉพาะเด็กฝึกงานตัวเล็กๆอย่างคุณ คำพูดนั้นแทงลึกเข้าไปในใจ อินเทิร์นยืนตัวแข็ง รู้สึกเหมือนโลกทั้งใบพังทลาย บอสสาวเม้มปาก น้ำตาเอ่อขึ้นโดยไม่รู้ตัว เธอหันไปมองอินเทิร์น เสียงเธอสั่นไหว ฉันไม่อยากให้คุณรู้แบบนี้ แต่ก็ปิดบังต่อไปไม่ได้ อินเทิร์นกำมือแน่น หัวใจเขาเต็มไปด้วยความสับสน แล้วที่คุณพูดกับผมวันนั้น ความรู้สึกที่คุณมี มันคืออะไรครับ บอสสาวก้าวเข้ามา ดวงตาเธอเต็มไปด้วยความจริงใจ ทุกอย่างที่ฉันพูด คือความจริง เธอยื่นมือไปแตะมือเขา แรงบีบอ่อนโยนแต่หนักแน่น แต่ความจริงอีกด้าน คือฉันไม่มีสิทธิ์ที่จะรักคุณ อินเทิร์นกัดฟัน น้ำตาคลอขึ้นในดวงตา เขาส่ายหน้าแรง ผมไม่ยอมเชื่อ ต่อให้โลกทั้งใบห้ามผมก็จะไม่หยุดรักคุณ บอสสาวสะดุ้ง หัวใจเธอแทบแตกสลาย เธออยากกอดเขาไว้ อยากบอกว่าเธอเองก็รู้สึกเช่นเดียวกัน แต่เสียงชายในชุดดำก็ดังขึ้นอีกครั้ง ตัดทุกความหวังให้ขาดสะบั้น คุณสองคน ไม่มีทางอยู่ด้วยกันได้ เพราะตั้งแต่คืนนี้ เธอต้องถูกส่งกลับไปยังที่ที่เธอควรอยู่ อินเทิร์นหันขวับ ดวงตาเต็มไปด้วยความดื้อดึง ไม่ คุณไม่มีสิทธิ์แยกเธอไปจากผม ชายคนนั้นหัวเราะเย็นชา สิทธิ์ของผม มาจากตระกูลของเธอเอง และคุณไม่มีวันสู้ได้ บอสสาวยืนนิ่ง มือที่จับอินเทิร์นเริ่มสั่น น้ำตาไหลลงอาบแก้มอย่างควบคุมไม่ได้ เธอกระซิบเสียงแผ่ว ฉันขอโทษ ฉันอยากอยู่กับคุณ แต่บางสิ่งกำลังจะพรากฉันไป อินเทิร์นโผเข้ากอดเธอแน่น ไม่สนใจสายตาใคร ผมจะไม่ยอมเสียคุณไป ต่อให้ต้องสู้กับทั้งโลกก็ตาม บอสสาวซบไหล่เขา ร่างกายเธอสั่นไหว หัวใจเธอแตกสลายเพราะความจริงอันโหดร้าย แต่ในอ้อมกอดนี้ เธอรู้สึกถึงความรักแท้จริงครั้งแรกในชีวิต ลมบนดาดฟ้าพัดแรงยิ่งขึ้น ราวกับฟ้าดินกำลังเป็นพยานต่อคำสัญญาแห่งความรัก แต่ในเงามืดที่รายล้อม ชะตากรรมของทั้งคู่เพิ่งเริ่มต้น และความลับที่แท้จริง ยังรอคอยการเปิดเผย แสงอาทิตย์ยามเช้าส่องลอดผ่านม่านกระจกสูง เมืองทั้งเมืองเริ่มต้นอีกวันอย่างเร่งรีบ แต่ภายในห้องประชุมใหญ่กลับเงียบสงัด บอสสาวนั่งอยู่ที่เก้าอี้หัวโต๊ะ สายตาเธอเต็มไปด้วยความมั่นใจ แต่ในแววตาลึกๆยังมีประกายความอบอุ่นที่ซ่อนเร้น ตรงข้ามกัน อินเทิร์นหนุ่มนั่งอย่างสงบ เขาไม่ใช่เด็กฝึกที่เก้เก้กังกังอีกต่อไป แต่คือชายหนุ่มที่ผ่านทั้งความเจ็บปวดและการต่อสู้ การประชุมจบลง เสียงปรบมือดังขึ้นทั่วห้อง ทุกคนแยกย้าย เหลือเพียงเธอกับเขา เธอลุกขึ้น ก้าวไปหาช้าๆ มือเรียวแตะไหล่เขาเบาๆ เสียงเธออ่อนโยนกว่าที่เคยเป็นมา คุณทำได้ดีมาก อินเทิร์นเงยหน้ามอง ดวงตาของเขาส่องประกายมั่นคง เพราะคุณเป็นแรงบันดาลใจให้ผม บอสสาวยิ้ม รอยยิ้มจริงแท้ที่ไม่มีใครเคยเห็น เธอสบตาเขาอย่างตรงไปตรงมา เราผ่านอะไรมามากพอแล้ว ต่อไป ไม่ว่าต้องเผชิญอะไร ฉันจะไม่ผลักคุณออกไปอีก อินเทิร์นยกมือจับมือเธอ แรงกดแน่นแต่เต็มไปด้วยความอ่อนโยน เขาพูดช้าๆชัดเจน ไม่ว่าโลกจะวางกำแพงไว้สูงแค่ไหน ผมก็จะอยู่เคียงข้างคุณเสมอ บอสสาวสูดหายใจลึก หัวใจเธอเต็มไปด้วยความสงบ ความเย็นชาที่เคยเป็นเกราะป้องกัน ได้ละลายหายไปหมดสิ้น เธอก้าวเข้ามาใกล้ โอบกอดเขาไว้แน่นท่ามกลางแสงแดดยามเช้า ไม่มีความกลัว ไม่มีความลับ มีเพียงความรักที่แท้จริง เสียงของเธอแผ่วเบาแต่หนักแน่น นี่คือเรื่องราวความรักของเรา เรื่องราวที่ไม่มีใครพรากไปได้อีกแล้ว อินเทิร์นยิ้ม น้ำตาแห่งความสุขเอ่อขึ้นในดวงตา เขากระซิบตอบ ใช่ครับ เรื่องราวความรักที่แสนวิเศษ